อ๋อกลางโฮมหอดแดดว่ะโอ้ <laughs> อ้าวไหนนับซองมาได้ผมมาเดา <laughs> เขินอะไร
เป็นไงซะฝนไม่ตกแต่แดดออก
อ้า ว ให้แม่นั่งหลังอีกแล้วเว้ย
โอ้
โอ้มาหอดให้แม่นั่งหลังสี่นิ้ว
อ่าเพื่อนลูกเพื่อนลูก
ยังมาเลย
อืมมีการเปลี่ยนที่นั่ง ได้ใช่แล้ว <laughs> เพื่อสิ่งนี้
ดูอะไรมันไม่ได้ใช้โหโคตรร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฝนตกมีสักเม็ดไหม
ไม่มี
ไม่ได้กลางใส่ฝนแต่กลางใส่แดด
แต่แดดแต่แต่แดด แต่แดดนี่ไม่เหลือเลยมีเยอะไม่หยุดเลย
เลยกลางเลย
ดีแล้วที่เอามา
ดีแล้วใช่ไหม
ยังไม่มาใช่ไหมเนี่ย
เห็นมาไหม
ยังไปซื้อของก่อนไหมล่ะ
เราบอกมันไปข้ามฝั่งโน้นนะ
เอย
ให้เขาก่อนมา
โอเค
นี่หนูร้อนทั้งวันเลยนะเนี่ย
แกเนี่ย
เราไปถ่ายบ้านเราให้เขาดูเขาใจทุนเราเลย
เกือบไม่ทันแล้ว เกือบไปป่าแล้วนะ
มาไวนะแมนบอกแม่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 มันเลยบอกว่ามาช้า
กำลังบอกว่าไป DIY
แม่เธอบอกว่าถ้ายังไม่เสร็จงานไปได้
เอาไปซื้อ เออกำลังจะหนีป่าแล้ว แมน เอาอันที่
ไว้ก่อน
ชีแพทอะไรเขาเรียกเคสเคสเคสอุปกรณ์
อะ
ขัด
ไม่อยู่
ไปหาเรื่อย
นี่อันเนี้ยสาม
ๆต้องมีสิที่แซะที่แซะปูนอ่ะ
ไม่ซื้ออะซื้อก่อสร้างเป็นเป็นนี่ไง
เออ นั่นแหละได้ทั้งที่ขัดด้วยสี่ห้าอันเลย อันละยี่สิบบาท
ขาดออกเป็นยาวเอาสามอันนึง
เออพอแล้วอันนี้นะ ไอแปรงลวดเนี่ยวะใช่ปะ
เอาอยู่หรอ
เออเอาไปเลยยี่สิบสองบาทเนี่ย
ค่อยบอก
พอหาหกคนเท่านั้นหนึ่ง
อันนี้แบบนี้ว่าเอาก่อนที่ไม่ง่ายกว่าบอก
ใส่อุ้ยใส่มือเหรอเห็ดในมือให้แล้วนี่เลยเหรอ นี่นี่นี่เนี่ยเป็นด้ามนั่นนะนั่นนะตัว
แม่มือซื้ออยู่นี่นะบอก
เออ ได้ปะ
พัดคนนั้นเหรอ
คือปะอย่างอีก ไอผ้าถูพื้นปะ
ยา
อืม
ยาอ่ะมีเข้าไปท่าสีบ่
มืดซื้อมาให้เขาแล้วใช่
ผ้าผ้าเดี๋ยวเอาไปเช็ดเช็ดตรงทำความสะอาดหอพระนี่อ่ะผ้าสะอาดสะอาดเช็ดหัวพระพระเนี้ย
อืม
อืมดีทำความสะอาดพระทำอะไรทำ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
แบบใดจะมีแบบนี้พอเปิดใบบ่แบบนี้
นี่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 เอาอันนี้ไหม นี่ คัดอ่างเหรอตัวนี้คัดอ่างเหรอ
นี่บ่
ดีไหม
เออความสะอาดจะผมต้องทำความสะอาดอยู่แล้ว
ใช่
แม่นบ่
เอาตัวนั้นก็ได้สิบหกบาทนะไม่ต้องเอาแพง
ว่า
อันนี้สี่สิบบาท เอาตัวสิบจับเจ้าจับเบิกฟองน้ำหนูมันต่างกันวะตัวใดมาละดี
เปิดไว้
อ๋อ
ว่าไง
ตัวนี้แข็งกว่า
ให้พ่อไม่เป็นไรสักโครกแบบนี้ว่าแบบ
นี่เอาตัวนี้นี่
แบบนี้ว่าเขาใส่มาเขาใส่ยังไง
อันนี้มันแบบว่าสวมตัน เอาอันนี้ให้ค่อยแน่นี่
หัวแท่งมันเหรอพี่
นี่นี่ซาวซาวเจ็ดบาทนี่
อันนี้บ่ นี่บ่
ตัวสีขาวนี่
นี่บ่
เออ
นี่นี่นี่
เอออันนี้
พ่อบ่
อ๋อ
น้ำยาน้ำยาเนี่ย
เป็ดบ่
ไม่บอกยังขนาด
เออ เป็ดนั่นแหละแต่ว่า
ไม่ดูจะจะหลอกดูทำไม
จริงๆนี่เกี่ยวกับว่า
นี่มีน้ำหอมนั่นบ่
มีอยู่เลยล่ะ อยู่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 ร้านคอยก็มีที่ซื้อมา
จับ เช็ด
น้ำยาถูหอมอันนี้น้ำยาถูพื้น
ดับกลิ่น
น้ำยาถูพื้นไง มีอยู่
ต้องคัดก่อนทำความสะอาดหาได้อยู่
ใช่ เราต้องขัดก่อน
น้ำยาหอม แค่นี้แหละ
ผ้าถู
ผ้าถู
ผ้าถูบ้าน
เอ๊ะ
คุณ
ถ้ากวาดน้ำเหรอไม่กวาด
เออ ที่รีดน้ำ
นี่วะนี่ว่าแบบนี้แบบนี้
มึงราคาเก้าสิบเก้าบาทก็ได้นี่ นี่ละ
ไปที่ทางของเนาะ
อ่า นี่ละสองอันเพิ่งราคามันจะบาทเก้าสิบเก้าบาท ตัวนี้เท่าไหร่เออก็
แปลงแปลงนี้
เอานี่ละ
แปลงมาดีกว่าแปลง
เอาตัวมันมีกรีดน้ำนั่นแหละ
นี่เนาะ
แม่นอ๋อ อันนี้มันต้องไปหาดามใส่ เออ เอานี่ไปนำ แต่มันต้องหาด้ามมันใช่ไหม
แต่มันกัดเขาพีวีซีนะ
เพราะ PVC มันอ่อนอ่ะข่อยว่า ต้องเป็น
นี่ด่ามันก็ได้
เหรอ
ไม่รู้เอ้ยมันมี
เออ ถ้ามันมีก็เอา มันแม่นหมุนๆไหม
ได้
ได้ไหม
ไม่รู้
ไม่ ความลงไม่ใช่เหรอ
อืม
บอกตอนเขากรีดแต่เขากรีดอะเขากรีดแบบกรีดตรงนี้
เดี๋ยวก็อยู่ไปเรียนแบบนี้ได้
<laughs> ไม่เห็นมาอ้วน
ไม่ แล้วจะไปกด
เออ เขาเห็นจังสัน
ไอ้สองห้า
เอาไปสองอัน
เฮ้ย
ก็อดไม่ได้จริงๆใช่ไหมล่ะ
มันเขาเลยพูดล็อกไป
บอกเลยนะคะที่ Mr. DIY นี่แหละ
ได้ได้ปะ
คือร้านที่รวมสินค้าไลฟ์สไตล์ทั่วไป
โอ้ยเอา เอาแบบนั้นละ ดีออกแล้ว
จริงๆ เรื่องสินค้าเนี่ยบอกเลยว่าราคาดี
อืมแม่บอก
มีส่วนช่วยเราประหยัดลดค่า
ใช่ไหมจัก
บอก
จักบาทเออสอง
และช็อปที่นี่
เปิดเข้าผ้าของเนาะ
แมน
ยังมีเด็ดกว่านั้นอีกนะคะ
กรีดลานกรีดเพนเลอไปยามฝนตกนั่นล่ะ
น้ำอ่ะ
Mr. DIY จัดกิจกรรมช็อปแล้วโชว์ 2025
โอ้ปากกาสองอันนี้พวก
แจก iPhone 17 Pro แค่
นี่ว่าแปลง
มาผ้าถูแน่จักสองอัน
ช็อป
แล้วอะไรนะ
พอใบเสร็จ
บ่เอาอันเดียว
ก็
เอาอันเดียวก็ได้
ง่ายๆเลย
อืม
หลังจากช็อปเสร็จก็ไป
ไม่อันปวดแล้ว
เอาอันคัดอันเดียว
แม่นบอกว่าพ่ออยู่บ่
โพสต์เท่ๆ cool ๆก็ได้เลยค่ะ แล้วก็เอาภาพไปโพสต์ที่
เอาไปยัง
Mr. DIY Thailand Facebook Fanpage และก็ทำตามกติกาให้
ไป ทางไหนล่ะ
ผ้าถู
ครบแค่นี้
ก็พอ
ใครโดนใจกรรมการครบตามเงื่อนไขก็ได้รับไปเลยกับ iPhone 17 Pro ที่มีแจกถึง
นี่พาทูอย่างนี้ได้ดีหรือบ่นี่
ฮึฮึฮึ
ไม่ดีบ่
ดีอยู่
เอาไปได้
เอาแพงหลายเอาถึกๆนี่เก้าสิบเก้าสิบเอ็ดบาทนี่
มันดูดผ้านั่นได้เนาะ
เหรอ
เออดูดน้ำออกได้เลย
เอาเหรอ
อืม
เอา
มันอ้อมอ่ะ
เอาสิได้มันมันมันใส่แบบไรเอา
แล้วเขาใส่แล้วเมื่อ สองนี่เขาเขาแถมให้อันหนึ่งนี่เวลาเขาใส่ให้กันรูดถึงรูดลงแบบรูดน้ำมันออก
อ๋อโอเคโอเคเอาเดียวสนะ
ใช่พวก
โอเค จะได้บ่ต้องอันนี้กัน <laughs> แบก แบกไปเลย
ครบแล้วเนาะ
ครบแล้ว ตอนนี้ละ ไม่ต้องวอกแวกอย่างอื่น มุ่งหน้าอันเดียวพอเลย ไปกันทาง <laughs> แบกไปเลยไปจ่ายตังค์โอเค
ไก่แต่งกิ่งใหม่ห้องเบิดเลยบ่
เบิด